ยังเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจนะครับสำหรับประเด็นของแก๊งโอริโอครับภายหลังจากออกมากลางทั่วบ้านทั่วเมืองซึ่งบางคลิปก็ด่ารามปามไปถึงคุณกันจอมพลังซึ่งนั่นแหละครับการกลางของพวกเขามันนำมาซึ่งหายนะของแก๊งนี้เพราะคนอย่างกันจอมพลังเรียกว่าไม่ปล่อยผ่านง่ายๆเรียกว่าเอาสุดซอยจริงๆล่าสุดบานปลายมาถึงตำรวจเพราะมีคลิปตำรวจไปช่วยผู้ก่อเหตุเหมือนจะให้รอดคดีจนล่าสุดเลยครับนายอธิฤทธิ์เตชะสินนิวัฒน์ครับในฐานะตัวแทนทีมงานของกันจอมพลังเปิดเผยว่าวันนี้ตนนำหลักฐานซึ่งเป็นคลิปเสียงสนทนาระหว่างครอบครัวของผู้ต้องหาและนายตำรวจสังกัดสภ.คลองหลวงเจรจาหาทางออกช่วยเหลือทางด้านคดีมีการกล่าวหานักข่าวและกันจอมพลังว่าพยายามทำให้เรื่องนี้เป็นกระแสเป็นที่พูดถึงในสังคมทั้งที่ความจริงมันไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้นโดยคลิปที่หนึ่งครับเป็นคลิปเสียงของร้อยตำรวจเอกสภ.คลองหลวงพูดคุยกับผู้ปกครองของหนึ่งในแก๊งโอริโอให้คำแนะนำในเรื่องของคดีว่าผู้เสียหายอาการสาหัสยังไงต้องยอมรับแต่จะแนบบันทึกข้อตกลงที่จ่ายเงินไปในสำนวนส่วนเรื่องของอาวุธปืนตำรวจได้มีการแนะนำว่าพูดไปเลยว่าไม่มีให้พูดว่าโดนกล่าวหามาซึ่งได้ทำบันทึกข้อตกลงกันแล้วว่าผู้เสียหายรับเงินแล้วจะไม่เอาความส่วนเรื่องของคดีให้ว่ากันไปตามคดีอยู่แล้วเหตุการณ์ดังกล่าวทางผู้ปกครองของหนึ่งในแก๊งโอริโอมีความกังวลว่าจะถูกฝากขังจึงขอให้ตำรวจนายดังกล่าวรีบมาพูดคุยกับผู้ใหญ่ที่สภ.คลองหลวงซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวมองว่าข่าวที่ออกไปเกินกว่าเหตุและทำให้ผู้อื่นเสียหายเรื่องของการเอาปืนจ่อหัวเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แนะนำว่าเป็นเพียงแค่การบันทึกข้อตกลงและตำรวจนายดังกล่าวยังบอกว่าผมสามารถยืนยันได้ว่าเรามีการนัดไกล่เกลี่ยกัน
นายนะผมครับเขาจะแจ้งพยายามฆ่าลูกผมคนเดียวแต่คนอื่นทำร้ายร่างกายผมก็ยังงงอยู่อืม
อ่า ผมที่จะมาแจ้งพยายามฆ่าแก
แม่นเนี่ยพวกนี้เอาเรื่องมาหับทราบข้อกล่าวหาอาจจะต้องส่งตัวไปที่ศาลแล้วก็เตรียมประกันตัวอืมผมอย่ามาเป็นนี่เพราะว่าผมมาดูแลผู้เสียหายคนเดียวน่ะทุกอย่างผม
แม่นแม่นแม่น
รับผิดชอบเองหมดอืมแต่คนอื่นนี่
บ้า บ้าบ้าบ้านต้อง
ครับ
คือคือคือประเด็นนะครับเขาแจ้งเขาแจ้งตามพฤติการผมผมบอกอีกแล้วก่อนประเด็นน่ะเขาท้าทายจะแจ้งตามพฤติการว่าต้องถามว่าคนที่เอาเลขตีนะคือลูกไอ้มันก็เลยหลักๆอ่ะอ่าถ้าถ้าถ้าลูกไอ้เอาเลขตีอ่ะถ้าในเรื่องของพยายามฆ่ามันมาเข้าอยู่แล้วไอ้ผมถ้าผมอู้ในในในเรื่องของถ้าผมเป็นร้อยเวรนะในการพิจารณาข้อกฎหมายมันมาเข้าอยู่แล้วครับเพราะว่าเลขตีแขนตีขามันมาเข้าพยายามฆ่าอยู่แล้ว
ใช่ครับ มัน ครับ เขาเอาปืนไปจ่อหัวเขาอ้างที่จริงๆไปข่มขู่ก็ได้มันวะอืม
นึกออกปะ อืม ปืนไปจ่อหัวแต่บ่ได้มีเจตนาที่จะยิงก็เป็นข่มขู่ครับบ่เป็นพยายามฆ่าเข้าใจครับฎีกามีอยู่แล้วคือ
มัน ครับอืม
ผมก้าวคนนี้เปิ่นบ่ค่อยเปิ่นบ่ค่อยฮู้ได้เรื่องของเรื่องนะเปิ่นจะเอาตามกระแสมาได้เพราะว่าผมจะเล่าให้ฟังก่อนอีกก่อนเพราะว่าเปิ่นน่ะจะขึ้นตำแหน่งเป็นรองผู้การบ่เดี๋ยวนี้ถ้ามีอย่างที่เป็นข่าวเกี่ยวกับเปิ่นน่ะเปิ่น
อืม
save ตัวเก่าเนี่ย
อ๋อ
เข้าใจครับ คือมันอย่างตีปัดปัดออกตัวได้คือแกจะปัดไปก่อนเปิ่นจะขึ้นแจ้งเมียงเปิ่นจะขึ้นแจ้งเมียงกระจ่างก็เถอะครับมันอยู่ที่ศาลตัดสินอย่างที่ผมบอกอะเขาปฏิเสธข้อหาพยายามฆ่าแต่ครับสารภาพว่าทำร้ายร่างกายเขาแต่เขาบันดาลโทสะอย่างก็ว่าไป
ครับ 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 ครับ
สุดท้ายมาศาลศาลก็ลงในเรื่องของบันดาลโทสะแล้วครับแล้วก็เรื่องที่เอาปืนไปขู่จี้พยานไอ้คนที่
ปืนนี่ปืนนี่เขาปฏิเสธเขามีปืนนะมันก็เหมือน
ถูกต้องแม่น
ครับเราปฏิเสธอยู่แล้วครับ
แม่นแม่นจังที่ผมจะซื้อนี่ไงถูกต้องเพราะเพราะว่าพยานน่ะพยานผู้เสียหายเขาซื้อมาได้ว่าเขามีปืนแต่แต่
ครับใช่ครับ
มันก็เออเพราะเขาเพราะเขาซื้อมาได้ว่าเขามีปืนแต่แต่เขาก็ต้องไปห้ามกันเขาก็ห้ามว่าเขาไม่ตีเปิ่นมาได้บ้านนะแล้ว
ครับ ใช่เขาปฏิเสธอยู่แล้ว
เขาก็โดนเขาก็โดนอย่างที่ผมบอกไอ้ไอ้ซักอะลูกไอ้มามอบตัวแล้วก็รับสารภาพไปเลยว่าเอาเลขตีปืนมานั่นมาสามว่าเนาะแต่ตีไม่ได้ตีว่าไอ้ว่าสำคัญเขาตีกับขากับแขนไง
ครับ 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 ครับ
บ้านขาแขนมันมาหักหรอกมันก็เขาตีขาแขนมันเพื่อเขาสั่งสอนมันเนี่ยก็แล้วแล้วแล้วมันจะเข้าพยายามฆ่าอะไรมันก็เป็นทำร้ายสาหัสแล้วพอเป็นทำร้ายสาหัสเสร็จปุ๊บอะไอ้ก็ไปแถลงศาลเลยว่าไอ้เยียวยาเขาสามแสนมันก็ไอ้เยียวยาเขาไปสามแสนเขาปฏิใจแล้วในเรื่องของคดีทั้งแพ่งกับอาญามันก็เป็นเหตุบรรเทาโทษอยู่แล้วไอ้จะได้ตึงมันจะติด
ครับนั่น อืม ครับครับ อืม
อืมผมบอกเลยใกล้เคสเคสเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้
เพราะตะกี้ตะกี้ผมครับก็บอกว่านักสุดก็แค่รอลงอาญาแกบอกผมนะ
ก็อย่างที่ผมบอกแล้วเนาะเราลงอาญาแต่พยายามฆ่าจะได้กับลงผมได้
อืม
ผมเรียกว่านะมีดฟันหัวกันยังยังเป็นพยายามฆ่ายังยากเลยอันนี้เล็กตีแขนตีขากันนะอืม
นี่ก็ นี่ก็แจ้งตามข้อกล่าวหาที่เขาแจ้งมามันได้ถูกไหมครับผมนี้
เขาแจ้งมาบ่ได้ครับจะพิษบ่พิษไปอย่างอัยการเป็นคนฟ้องครับอัยการเป็นคนฟ้องใช้ศาลเป็นคนตัดสินครับว่าจะพิษไปอย่างเข้าใจครับไม่ใช่ว่าศาลเอาตัวไปนั่งสอบสวนแจ้งข้อหามานะเขาเอาพฤติการเป็นหลักครับแล้วซ้ำซ้ำปอเอาบากตาหนามามามาติดมาฮับตังมาอู้ก็ได้ว่าบ่ได้ติดใจเอาความอย่างแล้วก็เห็นย่างตีตีกันนะบาวินน่ะตีข่มขู่บ่ได้ตีขึ้นกูตีขึ้นกว่าบ่ได้อีกแล้วแล้วมันก็จะพยายามฆ่าแล้ว
อืม แต่ถ้ามันจับคำเอาตอนเนี้ยที่เล่นงานผมเขาคือ มันเอาเอานักข่าวอย่างมาน่ะเพราะผมหัวอย่างหัวผมหัวเพราะอย่างหัวท่านมันเอาใบตีบันทึกอ่ะผมมากับมันอ่ะอยู่ในห้องท่านอ่ะว่าผมชดใช้ต่อใดอย่างเงี้ยคือนักข่าวนะใบเนี่ย
ออนอันมาเป็นยัง นั่นน่ะถึงว่าแล้วเจอผมยัง
ครับ
ผมถึงบอกแล้วผมถึงบอกแล้วว่านักข่าวอ่ะมันหูหมดเลยแต่ผมบอกให้ว่า
อืม ใช่ ตัวมันอ่ะเป็นคนส่งอะครับอืม
นั่นนะ อัน อันอันถ้ามันเป็นเจอี้นะถ้ามันเป็นเจอี้เอาพฤติการเข้ามาสู้พฤติการคือบาดแผลของมันนะเข้ามาสู้มันจะอ้างเป็นพยายามฆ่าจะได้เอาพฤติการเข้ามาสู้กันเอา
ครับ
แถมอย่างหนึ่งมันมันแสดงถ้ามันส่งใบนี่คือนักข่าวแสดงว่ามันยืนยันว่ามันทับตาเขาแต่เขามีสลิปที่แล้วนี่มันก็ให้โอนสลิปหมดเลยเออแล้วแล้วฮะน่ะ
ครับ มีฮะมีราคาการโน้นครับ
เอออันอันอันแล้วฮะน่ะเขาก็เอาสลิปมาแนบเข้าไปในสำนวน
แล้วก็มีมีบันทึกตัวแล้วก็มันเซ็นเรียบร้อยตัว
เออ เป็นไงเขาก็เอาเนี่ยแนบเข้าไปในสำนวนแล้วก็เขาก็บอกว่าไอ้ที่เขาตีถ้ามันจะเป็นพยายามฆ่าแต่แรกมันมาห้ามตังหรอก
ครับ อืมใช่
มันมันมันเป็นมันเป็นคนดีของเขาครับมันเป็นคนดีของเขาเพราะว่าที่มันมาห้ามตังเนี่ยเขาอ้างได้ว่ามันเป็นคนรู้จักกันมาก่อนมีเรื่องโกรธกันมาก่อนแล้วที่มาห้ามตังเนี่ยคือว่ามันจะจบแต่มันจบไงว่าเอานักข่าวมาไงแล้วมันก็ละ
ครับ อืม ใช่
ศาลมันพิจารณาแล้วครับมันเป็นอย่างแต่ไอ้ไอ้พยายามฆ่าเนี่ยมันมันพอจะอาวุธแล้วก็พอจากชุดตีตีอ่ะจะได้มันกระตึ้งมาตายพอมันมาตายปุ๊บมันจะมาเป็นพยายามฆ่าครับเข้าใจป่ะแต่เปิ่นจะขึ้นตั้งข้อหานะเกินผมก็ไม่เข้าใจแต่ขึ้นตั้งนะที่ผมทำประกวดเป็นกระแสนะเรื่องของเรื่อง
ครับ เมื่อกี้ของโอ้นายแล้วว่านายครับพอดีลูกผมอายุสิบเก้าเนาะคนอื่นยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดเนี่ยมันก็เพิ่งมาอยู่กรุงเทพได้ห้าหกเดือนนี่เนาะอ่ามันเรียนหนังสืออยู่อีกอะก็ขอความเมตตานายหน่อยอ่ะแกก็ว่าผมก็ต้องแจ้งไปตามนั้นก่อน
แม่นแม่น
ส่วนคลิปที่สองเป็นคลิปเสียงของตำรวจคลองหลวงยศร้อยตำรวจโท มีการโทรไปพูดคุยกับผู้ปกครองของนายวินหนึ่งในผู้ต้องหาแก๊งโอริโอโดยร้อยตำรวจโทแจ้งความคืบหน้าทางคดีให้ผู้ปกครองของนายวินทราบว่านายวินยังมีอีกคดีหนึ่งที่ไปกระทืบประตูเสียหายที่คอนโดแห่งหนึ่งย่านรังสิตตอนนี้กำลังทำเรื่องแจ้งข้อกล่าวหาข้อหาทำร้ายร่างกายกับพกพาอาวุธมีดและร่วมกันบุกรุกตั้งแต่สองคนขึ้นไปกระทำการโดยมีอาวุธแล้วไปทำให้เสียทรัพย์ซึ่งหากร้อยเวรเจ้าของคดีจะแจ้งข้อกล่าวหานี้เมื่อใดจะให้ร้อยเวรติดต่อกลับไปอีกครั้งหนึ่ง
เป็นยังไงครับคุณตำรวจ หลังจากที่ให้ความช่วยเหลือให้คำแนะนำครอบครัวของโอริโอแต่กลับถูกแอบอัดเสียง แล้วคลิปนั้นเนี่ยกลับมาคืนสนอง ย้อนออกมาเปิดโปงตัวเอง สิ่งที่ผมคาใจมากๆเลยอยากรู้จากคุณจริงๆ คุณน่ะได้รับเงินเข้ามาหรือเปล่านะหลังจากที่ผมฟังคลิปคุณเนี่ยแล้วผมมาเห็นแชทแชทเนี้ยทำให้ผมอยากรู้เลยว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยนะเป็นเพราะว่าเขามีการให้เงินคุณหรือเปล่า หรือคุณไปรับเงินเขามาหรือเปล่า แล้วคุณลืมอะไรหรือเปล่าครับ คุณคือตำรวจที่อยู่ในพื้นที่ที่กลุ่มเนี้ยก่อเหตุ แต่คุณกลับไปให้คำแนะนำช่วยเหลือพวกนี้ คุณอยากให้ไอ้แก๊งเนี้ยกลุ่มเนี้ยอยู่ในพื้นที่ของคุณต่อแล้วครับ หรือว่ามันไม่ได้เกิดกับครอบครัวคุณ ไม่ได้เกิดกับลูกหลานญาติพี่น้องคุณ คุณก็เลยไม่สนใจ แล้วพฤติกรรมของคุณน่ะมันน่ากลัวจริงๆนะ ผมจะบอกให้ ถ้าวันใดมีคนถูกกระทำแล้วไปแจ้งความต้องการความยุติธรรมจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่ตอนสุดท้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจกลับไปคุยกับฝั่งที่ก่อเหตุพร้อมกับให้คำแนะนำแบบเนี้ย ผมถามว่าเฮ้ย แล้วชาวบ้านที่ไหนเขาจะกล้าเข้าไปหาตำรวจ คนที่เขาตั้งใจทำงานเขาจะรู้สึกยังไง เขาจะได้รับผลกระทบไปด้วยไหม ผมบอกตรงๆเลยครับ ถึงผมจะรักกับตำรวจทำงานกับตำรวจมาโดยตลอด แต่เรื่องนี้ผมจะไม่ยอมปกปิดให้แน่นอน ทุกคนกดติดตามไว้ครับ เดี๋ยวผมจะตามเรื่องนี้ว่าตอนจบจะจบลงอย่างไร เรื่องนี้ผมไปร้องเรียนด้วยนะครับ นะอ่ะทุกคนกดติดตามไว้
ด้านพันตำรวจเอกเกียรติศักดิ์มิตรประสาทครับผู้กำกับการสภ.คลองหลวงเปิดเผยว่าหลังจากได้รับคลิปเสียงมาเมื่อวานนี้ก็ได้มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงขึ้นมาทันทีซึ่งพบว่ามีนายตำรวจสองคนยศร้อยตำรวจเอกและร้อยตำรวจโทสังกัดสภ.คลองหลวงซึ่งตนได้มีการเรียกทั้งสองคนมาสอบถามในเบื้องต้นแล้วโดยทั้งหมดนะครับทั้งสองนายอ้างว่ารู้จักกับผู้ปกครองของสมาชิกแก๊งโอริโอจึงได้ให้คำแนะนำไปเท่านั้นและไม่ได้มีการเรียกรับผลประโยชน์แต่อย่างใดผู้กำกับนะครับยังยืนยันนะครับว่ารู้สึกเสียใจอย่างมากที่ผู้ใต้บังคับบัญชาไปทำอะไรแบบนั้นเพราะพฤติกรรมดังกล่าวตนถือว่าไม่เหมาะสมเนื่องจากตำรวจที่ให้คำแนะนำอยู่ในพื้นที่ที่เกิดคดีความแต่ก็ไม่อยากตัดสินขอให้เป็นความเห็นของคณะกรรมการทั้งเรื่องวินัยและอาญาส่วนกรณีที่มีสายปริศนาโทรมาหาพนักงานสอบสวนในคดีนี้พร้อมกับอ้างว่าเป็นเพื่อนร่วมรุ่นโรงเรียนนายร้อยตำรวจกับตนตนได้มีการสอบถามพนักงานสอบสวนแล้วก็บอกว่า สายปริศนาอยากให้ช่วยดูแลคดีนี้ แต่ตนก็ยังไม่ได้ตรวจสอบว่าเป็นเพื่อนร่วมรุ่นของตนจริงหรือไม่ ส่วนกรณีที่มีกระแสข่าวว่าผู้ใต้บังคับบัญชาพยายามจะดิสเครดิตตน ผู้กำกับการสภ.คลองหลวงบอกนะครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติที่การทำงานอาจจะมีการเข้าใจผิดกันภายในองค์กร ตนไม่รู้เจตนาว่าผู้ใต้บังคับบัญชาจะดิสเครดิตตนจริงหรือไม่ แต่ตนไม่มีความกังวลกับเรื่องนี้ และต่อให้มีสมาชิกแก๊งโอริโอจะวิ่งเต้นกับนายตำรวจระดับชั้นผู้ใหญ่ให้ช่วยเหลือคดีตามที่เป็นกระแสข่าวจริง ตนก็จะทำคดีอย่างตรงไปตรงมา
อ๋อครับก็คลิปเสียงเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ได้รับทราบจากทางคุณกันจอมพลังนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์แล้วนะครับเพราะว่าท่านก็กรุณาส่งคลิปนี้มาให้เรานะครับเราก็ได้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงวันนั้นเลย ที่ปรากฏในคลิปนะครับ
แล้วได้มีการเรียกนายตำรวจที่อยู่ในคลิปเข้ามาพูดคุยอะไรยังไงบ้าง
เบื้องต้นนะครับอย่างที่ให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้นะครับว่ามันมีคลิปอยู่สองบุคคล เราก็ได้จะสอบถามเจ้าตัวแล้วก็ยืนยันว่าเป็นเสียงของตนทั้งสองท่าน
อืมเป็นตำรวจคือได้ผู้กองตามในคลิปเลยไหมคะ
เอ่อต้องต้องแยกเป็นงี้ครับเคสแรกร้อยตำรวจเอกผู้กอง คลิปเมื่อสักครู่นี้ร้อยตำรวจโทผู้หมวดครับ
สองนายนี้อยู่ฝ่ายไหนครับ อยู่ฝ่ายสืบสวนไหมฮะ
เอ่อผมผมไม่ขอพูดดีกว่าแต่ว่า
อืม
ครับ
บอกยศก็คือโอเคแล้วครับร้อยตำรวจเอกร้อยตำรวจโท
ครับ
สามารถบอกได้ไหมคะท่านว่าเกี่ยวข้องกับการสืบสวนสอบสวนคดีนี้ไหมอะคะ
คือตอนนี้ตอนนี้เราไม่ได้อยู่ในเอ่อคนแรกไม่ได้เกี่ยวข้องครับแต่ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยทั้งสองคนตอนนี้ไม่ได้อยู่ในการในคดีทั้งหมดเลยครับ
การตรวจสอบ อ๋อ
ครับ
เบื้องต้นมีการเรียกรับเงินจากฝั่งผู้ต้องหาไหมครับ
เบื้องต้นยังไม่ปรากฏนะครับแต่ว่าได้สอบถามเจ้าตัวแล้วเขาก็ จากคำให้ ชี้แจงของเจ้าตัวทั้งสองท่านก็ไม่มีครับ
อืม
ครับไม่มี
พี่กันเองกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้มาก
ครับ
ท่านจะดำเนินการสุดทางเลยไหมครับ
ก็เห็นไหมครับวันสองวันนี้สุดทางเลยครับ
อืม
ก็สุดทางมาตลอดนะครับ
อืม
ก็สุดทางมาตลอดนะครับแล้วก็เราจะมีการดำเนินการต่อเนื่องจากนี้อยู่นะครับแต่ไม่ขอพูดดีกว่า
ก็ต้องบอกว่าท่านตั้งใจมากครับ
เบื้องต้นท่านฟังคลิปเสียงหมดทุกคลิปหรือยังครับตอนนี้
แล้ว
หมดแล้วครับ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ครับ
ตอนนี้ทั้งหมดมันมีประมาณสักกี่คลิปได้ครับท่าน
ครับ เอ่ออันนี้ครับมันมีทั้งหมดเอ่อสองคนดีกว่า
สองคน
ครับ
ใช่ครับคนแรกก็คือมีหนึ่งคนที่สองมีสี่ ครับ
ขอ
โอเค
ระหว่างที่มีการตั้งกรรมการสอบเนี่ยจะมีให้การพักราชการชั่วคราวไว้ก่อนไว้ก่อน
ครับ เอ่อเบื้องต้นเนี่ยนะครับผมได้นำเรียนผู้บัญชาอย่างที่ได้ชี้แจงไปเมื่อวานนี้ส่วนหนึ่งนะครับว่าเราได้นำเรียนผู้บัญชาตั้งแต่ที่รับทราบและส่งข้อมูลให้นะครับและตั้งกรรมการก็นำเรียนผู้บัญชาแล้วแล้วก็อยู่ที่คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงดูว่าการอย่างที่บอกว่ามันไม่ยากเลยครับเพราะว่ามันเป็นคำพูดที่อยู่ในเสียง เราก็แค่ถอดถ้อยคำออกมาเป็นตัวอักษรแล้วก็ดูว่าคำพูดแต่ละท่อนเนี่ยมันจะเข้าข้อผิดข้อกฎหมายข้อใดหรือไม่หรือผิดอาญาหรือวินัยใดหรือไม่นะครับมันก็พิจารณาไปตามนั้นนะครับ
ฟังคลิปแล้วในฐานะเป็นหัวหน้ารู้สึกกังวลใจไหมท่าน
รู้สึกกังวลใจไหมก็ตอนแรกก็รู้สึกว่า เสียใจนิดนึงนะครับแต่ว่ามันก็ต้องลุยต่อเรื่องกังวลใจไม่กังวลอยู่แล้วครับเพราะว่าเราก็ทำงานที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนอยู่แล้วนะครับ
ท่านครับในฐานะที่ท่านเป็นผู้บัญชาการของพวกเขานะฮะท่านคิดว่าการที่ลูกน้องเนี่ยข้ามหัวท่านเพื่อที่จะเหมือนจะ discredit ท่านด้วยนะฮะตามคลิปเสียงท่านมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับ คืออย่างที่บอกไปนะครับตอนแรกก็ ตอนแรกรู้สึกเสียใจหน่อยนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าบางครั้งเนี่ยในการทำงานเราก็ อาจจะถูกเข้าใจผิดบ้างนะครับ หรือบางครั้งเนี่ยการพูดของเขาเราก็อาจจะมีเจตนาอย่างอื่นหรือเปล่านะครับเราก็ไม่รู้เช่นอาจจะเจตนาที่จะ ดิสเครดิตเราไหมเพื่อทำให้ตัวเองดีขึ้นหรือไม่นะครับเราก็ไม่รู้เหมือนกันตรงนี้ครับแต่ว่าเราก็ไม่เป็นกังวลนะครับเพราะว่าเราก็ยังลุยทำงานต่อนะครับอย่างที่ได้นำเรียนเมื่อวานนี้ว่าสังเกตไหมครับตั้งแต่เราได้ทราบว่าจากเคสวันที่สิบสามมกราเนี่ยเป็นทำร้ายใช่ไหมร่างกายนะครับเรายังไม่รู้ว่าเป็นกลุ่มแก๊งหรือบุคคลเมื่อเราทราบข้อมูลนะครับจากทางเพจอีซอนและทางคุณกันเนี่ยผมก็ตั้งคณะกรรมการสืบสวนสอบสวนทันทีเลยเพื่อไม่ให้อำนาจและความรับผิดชอบอยู่ที่คนคนเดียว อยู่ในรูปแบบคณะทำงาน นะครับจึงปรากฏคลิปเหล่านี้ขึ้นมานะครับ
นอกจากนี้ท่านจะมีการ ดูอีกไหมว่ามีใครนอกเหนือจากสองคนนี้เพิ่มหรือเปล่า
เบื้องต้นที่มีพยานหลักฐานอยู่ตรงนี้นะครับสองคนนะครับเพราะว่า อย่างที่บอกนะครับบางคนก็อาจจะมี ลักษณะที่ให้คำแนะนำนะครับเป็นภาษาท้องถิ่นอะไรเนี่ยนะที่เราได้ทราบนะครับ
ใน
อย่างอย่างความเกี่ยวข้องเรื่องของการใช้ภาษาเหนือและมีการเรียกชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านความสนิทสนมได้สอบถามกันไหมคะว่าเขาสนิทกันในระดับไหนหรือว่า
ครับ
คนบ้านเดียวกันเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือ คืออย่างที่ชี้แจงไปเมื่อวานนะครับให้สัมภาษณ์เมื่อวานส่วนหนึ่งก็คือว่า ทางผู้กองท่านนี้ท่านได้รู้จักกับหนึ่งในกลุ่มของ ที่อยู่ในกลุ่มโอริโอนะครับรู้จักกันมาระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ น่าคาดการณ์นะครับน่าจะเป็นเรื่องของการเมื่อรู้จักกันเนี่ยก็จะให้คำปรึกษากันนะครับ
ในแง่ของมุมกฎหมายครับท่าน
ครับ
ตำรวจสามารถชี้แนะหรือว่าแนะนำช่องทางคำให้การได้ด้วยเหรอครับ
คือ อันนี้เดี๋ยวผมรอคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงดีกว่าครับแน่ๆเนี่ย
ครับ ฮะ
การที่เป็นตำรวจ โดยเฉพาะในเขตพื้นที่รับผิดชอบเดียวกัน แล้วให้คำปรึกษากฎหมายเนี่ยแน่ๆไม่ควรอยู่แล้วอย่างยิ่งอย่างมากครับ
ครับ
แบบนี้ท่านมองว่ามันเป็นการชี้ช่องไหมฮะในทางกฎหมาย
ครับก็อย่างที่บอกว่า เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเนี่ยเรื่องของความผิดแต่ละท่อนแต่ละท่อนเนี่ยเราก็จะเอาเรื่องของวินัยเรื่องของกฎหมายมาจับเป็นแต่ละส่วนแต่ขอให้เป็นเรื่องของดุลพินิจของคณะทำงานดีกว่านะครับแต่แน่ๆเนี่ยมันไม่เหมาะสมอย่างมากอยู่แล้วนะครับว่าในการที่ คุณรู้แล้วว่ากรณีดังกล่าวมันมีคดีนะครับและคดีที่บุคคลดังกล่าวเนี่ยมีการทำร้ายบุคคลลักษณะที่เป็นวงกว้าง แล้วก็พฤติกรรมที่ค่อนข้างที่นั้นบางส่วนก็โหดร้ายนะครับก็ก็ไม่ไม่น่าจะไปยุ่งเกี่ยว นะครับนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเรื่องของคำแนะนำข้อกฎหมายนะครับสมมุติว่าทั่วไปนะถ้าทั่วไปให้ให้แค่คำแนะนำข้อกฎหมายจริงๆเนี่ยนะครับสำหรับเช่นทนายคำปรึกษากฎหมายนะครับหรือผมเนี่ยเป็นตำรวจและเพื่อนผมมีปัญหาในข้อกฎหมายที่อื่นนะครับกฎหมายกลางๆที่ถูกต้องตรงไปตรงมาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ผิดอะไร แต่ความไม่เหมาะสมมันจะอยู่ที่ว่าเป็นตำรวจพื้นที่นี้ด้วยและคำปรึกษาในคดีนี้ด้วยและคดีลักษณะที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงด้วยอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะไม่เหมาะสมครับแต่ส่วนเรื่องจะผิดข้อกฎหมายหรือระเบียบหรือที่เกี่ยวข้องก็อาจจะให้เป็นเรื่องของคณะกรรมการในการทำงานดีกว่า
โอเคครับโอเคครับ
ใช้ใช้เวลานานไหมครับหลังจากที่ตั้งคณะกรรมการสอบแล้วจะรู้ผลเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีรูปแบบของเวลาที่กรอบที่ระเบียบกำหนดไว้นะครับก็จะไม่เกินในกรอบของระเบียบที่ตลกำหนดไว้
ที่แถลงอีกทีหนึ่ง
เห็นว่ามีสายปริศนาโทรมาหาร้อยเวรแล้วก็อ้างว่าเรียนรุ่นเดียวกับผู้กำกับนี่ข้อเท็จจริงเป็นยังไงครับ
คือเบื้องต้นนะครับเอ่อผมก็สงสัยว่า มีอะไรใครมาไหมในเคสนี้นะครับก็เลยถามร้อยเวรเจ้าของคดีตรงๆนะครับเขาก็อ้างว่ามีเพื่อนผมนะครับรุ่นเดียวกันโทรมานะครับแต่ก็ไม่ได้โทรหาผมนะครับยืนยันได้ไม่โทรหาผมเขามาฝาก ผมก็เลยถามร้อยเวรว่าเอาแล้วทำไม ไม่ถามยืนยันก่อนว่าจริงหรือไม่เท็จเขาก็อ้างว่าเขาเกรงใจผู้กำกับไม่กล้าคุย นะครับ
ว่าเป็นเพื่อนจริงๆไหมครับ
นี่ผมยังไม่ตรวจสอบเลยครับยังไม่รู้เลยว่าใช่หรือเปล่าเพราะเขาไม่โทรหาผมด้วย
ยังยังไม่ตรวจสอบ
เขาบอกชื่อร้อยเวรบอกชื่อเลยไหมว่าเขาอ้างชื่อใคร
ไม่ได้เป็นบอกชื่อครับไม่บอกชื่อเลยเขาอ้างว่าเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกับผมแล้วก็โทรมาแล้วก็เชื่อเลย
ที่โทรมาครับเขาได้คุยอะไรกับร้อยเวรเหรอครับ
ครับ เขาก็ฝากดูเรื่องคดีนี้หน่อยอะไรเงี้ยธรรมดาตอนนั้นต้องต้องนำเรียนก่อนนะครับว่าวันนั้นเนี่ย
อันนี้ก็คือให้เขาถามไปเรื่อยๆใช่ไหม
ปิด มกราคม
แล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายมีต่อนะครับ
สรุป
เราไม่ทราบว่าเป็นเหตุที่มีพฤติกรรมที่เป็นค่อนข้างจะรุนแรงขนาดนี้นะครับเคสนั้นเป็นเรื่องของทำร้ายร่างกายใช่ไหมครับสาหัสนะครับแล้วก็มีเรื่องของอาวุธปืนใช่ไหมครับก็นำคดีไปในส่วนนั้นนะครับก็สุดท้ายว่าปรากฏวันที่ยี่สิบแปดจากเพจอีซ้อนนะครับแล้วก็ทางคุณกันจอมพลังนะครับว่าเป็นกลุ่มผู้ต้องหาลักษณะเป็นกลุ่มแก๊งโอริโอนะครับ
ฝาก
วันนี้มีผู้เสียหายประสานเข้ามาเพิ่มไหมครับ
ตอนนี้ยังไม่มีนะครับแต่ว่าอย่างที่นำเรียนว่าทางคุณการได้ส่ง คลิปหลักฐานบางส่วนที่ผมเพิ่มเติมขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้สืบสวนก็จะลงทำงานในลักษณะของพิสูจน์และยืนยันตัวบุคคลนะครับซึ่งตอนนี้คดีที่คลองหลวงที่เรารับคดีไปแล้วทั้งหมดเนี่ย สามคดี
จากคดี
และพื้นที่อื่นเนี่ยที่มาวันนั้นอีกรวมหมดเป็นอีกสี่คดีเป็นเจ็ดคดี แล้วก็ได้ประสานพื้นที่ที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการแล้วนะครับเดี๋ยวรับไปก่อน
ได้ครับขอ ขอย้อนไปเรื่องสายปริศนานิดนึงที่เขาบอกว่าฝากกำชับเรื่องคดีฝากดูแลเรื่องคดีคือดูในส่วนของอะไรครับดูผู้เสียหายหรือดูกลุ่มผู้ต้องหาครับ
อันนี้อันนี้ น่าจะเป็นฝ่ายผู้ต้องหานะครับ ฝ่ายผู้ต้องหา นะครับ
กังวลไหมคะ เพราะว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะหาคนใหญ่กว่ามาช่วยทำคดีต่อ
อ๋อก็ก็ไม่ซีเรียสครับเพราะว่าเราเป็นตำรวจอยู่แล้วครับเราก็ทำเต็มที่ครับถ้าอยู่ตรงไหนก็เป็นตำรวจครับ แต่อยู่พื้นที่นี้พื้นที่ไหนเราก็เป็นตำรวจอยู่แล้ว
ครับ
ครับอย่างน้อยเขาถ้าเราทำถูกต้องตรงไปตรงมาเขาคงให้ผมออกจากราชการไม่ได้
ขณะที่ล่าสุดครับในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์พี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยครับมีการพูดถึงประเด็นนี้นะครับโดยระบุว่าตำรวจจะมาทำแบบนี้มันไม่ได้อย่าใช้คำว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมเลยทำแบบนี้มันทำไม่ได้มันไม่ถูกต้องไปแนะนำทางผู้ก่อเหตุแบบนี้ได้ยังไงมันใช่เรื่องหรอคุณเป็นตำรวจคุณเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายคุณไปแนะนำผู้ต้องหาแบบนี้ได้ยังไงคุณไม่ใช่ทนายของเขาไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทนายต้องพูดกับเขาเองเอาเป็นว่าติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับประเด็นนี้โดยเฉพาะพรุ่งนี้ครับห้ากุมภาพันธ์ที่พี่กันจอมพลังจะเดินทางกลับมายังประเทศไทยจะดุเด็ดเผ็ดมันขนาดไหนรอติดตามครับ